นี่มาถึงแล้วค่ะ geiranger ดูวิวก่อนไม่รู้ว่าจะมีที่พักให้หรือเปล่า คนเยอะมาก ส่วนมากก็เป็นคนในประเทศอะค่ะ ตรงนั้นค่ะ ตรงที่ตรงนั้นอะตรงเล็กๆตรงนั้นอะ เป็นที่กางเต็นท์นะคะ ไม่รู้ว่าจะมีที่หรือเปล่า ขอให้โชคดีเถอะวันนี้ น้ำตก บาย ฮัลโหลฮัลโหล
Halløy.
ฮัลโหลบัว วีดัก
God dagen, god dagen. Geiranger.
เออ
En av Norges vakreste fjorder.
Er det masse turister i dag, altså?
Ja, det er medium, tenker jeg.
Jeg bare, ja.
Ja.
Hvordan med været nå?
Skya, men ikke så kaldt. Det er greit vær.
Ja.
Det vil jeg si.
Ja, det håper jeg også det kommer sol. <laughs>
Litt solstråler hadde vært fint. Ja, det.
โอเค วันนี้เราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ ไปดูวิวใกล้ๆ ดูว่าจะตื่นเต้น <laughs> หวาดเสียวแค่ไหน ก่อนที่จะไปหาที่พักอะค่ะ เราก็ต้องแวะชมวิวข้างทางก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาวิวมาฝากกันนะคะ ลงมาใกล้นิดเดียวนะคะ โอ้ย เสียวแล้วเนี่ย ที่
Nei, så
โทมัส
det er mye å se på.
โทมัสเป็นไงลูก
Ja.
ไม่เคยกลัวเลยนะคนนี้ ยิ้มตลอด เห็นคนก็หัวเราะใส่
Det her, Thomas.
แต่ก่อนเรายืนอยู่ตรงนู้นนะคะ
Hei.
โน่นตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะคะ แล้วเราก็เดินลงมา อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ว่ามีที่ไหนบ้างแถวนี้ มีแต่ที่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราลงมาถึงข้างล่างกันแล้วนะคะ สรุปว่าเราได้เต็นท์นะคะ เราจะนอนตรงนี้กันนะ นี่ เดี๋ยวจะกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ วิวสวยมากเลย อาจจะวันหรือ2วันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยดูสถานการณ์นะคะ ดูบรรยากาศ ดูอารมณ์ <laughs> นี่ภูเขาสูงเลย มีคานูด้วยพายเรือคายัก ชาวก่อน ตรงนั้นอะไหนว่าตรงนั้นนี่ตรงเนี้ยน่าจะเป็น ท่าเทียบเรือค่ะ ที่จะไปโอเลซุนแล้วก็ชม ล่องเรือชมวิวบรรยากาศ แต่เราคอยดูว่าจะได้ไปเรือกันหรือเปล่านะคะ <laughs> แต่มาอัปเดตให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศค่ะ ตอนนี้ เกือบ6 โมงแล้ว น้ำลงได้จ้ะตอนนี้น้ำลงมาก เห็นสองคนน่ะปะจ้ะ สองคนนะหนึ่งสอง สงสัยกำลังหาหอยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่า มันจะเป็นอะไรเห็นตั้งนานแล้วสองคนเนี้ยมีถุงด้วย เดี๋ยวเราไปค้นพบหาความจริงกันนะคะ <laughs> ไม่รู้จักเซียนหาหอยซะแล้ว น้ำลงค่ะน้ำลง ตอนนี้ไม่มีลมเลยค่ะแต่อากาศเริ่มเย็นละ ดูท้องฟ้า อันนี้เรานอนตรงนี้นะคะนี่เรานอนตรงนี้ ได้วิวสุดยอดเลย คนก็ ทยอยกันมาตั้งแคมป์ตั้งอะไรนะคะกางเต็นท์นอน รถบ้านก็เยอะ ที่ตรงนี้เป็นที่แบบ เป็นที่อะไร popular เป็นที่แบบ นักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามันคืออะไรน่าจะเป็น หอยแครงค่ะ หอยแครง ไหนดูสิ หอยแครงมีแต่ตัวใหญ่แต่ก็บ่ตาย นี่ เห็นคนเก็บอยู่นะ ตายไปไหน ตาย ใส่ละตัวมัน หอยแครงเปลือกใหญ่อยู่นะคะ นี่ เปลือกใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยวจะหาตัวเป็นๆให้เบิ่งได้จ้ะเด้อ เดี๋ยวจะหาตัวเอฟให้ดู มันน่าจะยังมีชีวิตอยู่ค่ะ นี่ ลืมเอาไม้มา ลองมาเคลียร์เบิ่งอยู่ใต้ดินเด้อเนี่ย ใต้ดินน่าสิมีเด้อเนี่ย มีหรือเปล่า ไม่มี นี่จ้ะหอย ตาย หอยตายไหม ก็โตเป็นไง ตายหมด นี่ อ้าปากก็ว่าเลยจ้ะ นี่ก็ตาย นี่ก็ตาย ตายแล้ว หอย มีแต่หอยจ้ะ แต่ว่าตายหมด ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วค่ะ ก็โตไงเลย ตาย นี่ตายหมดแล้ว มาบ่ทัน ตายหมดจ้อย สรุปแล้วหอยตายหมดนะคะ หอยเยอะมาก